สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนมาเด้อจ้าทุกคนมากินข้าวนำกัน มื้อนี้มีซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาทูน่าแซ่บๆค่ะพี่น้องมันๆ เออสีในกล่องมันคือเบิ่งสีซีดๆแท้ล่ะพี่น้องเบิ่ง แล้วก็นี่ผักก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะทุกคน มะระขี้นกนะคะ แล้วก็ผักสลัดค่ะ ข้าวเหนียว อุ่นข้าวเหนียวเมื่อคืนนี่เหลือ อันนี้พี่พี่น้อง
What's the fucking charger?
หอมแขกป๊าดเพิ่งได้ไปพ้อมาเมื่อวานนี่ ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านมา หอมแขกหาซื้อมาตั้งโดนตั้งหลายปีเพิ่งจะเห็นเขาเอามาขายค่ะทุกคน หอมแขกนะคะ แต่อ่าเขาเขียนว่า pink pink onion นะคะทุกคน สีมันก็จะเหมือนหอมแดงนะคะ แต่มันหัวใหญ่เท่ากับหอมหัวใหญ่เลยนะคะซื้อมาลองกินค่ะพี่น้อง ราคาบ่แพงราคาถูกๆเก้าสิบห้าค่ะทุกคน ผู้ใดเคยกินแล้วก็โอเคนะคะ แต่ว่าที่ที่อังกฤษที่ประเทศอังกฤษนี่ ครั้งแรกที่สาเห็นเขาเอามาขายเด้อค่ะทุกคนมากินข้าวนำกันแซ่บ
Direct charge
ๆซุปหน่อไม้ส้ม
sixty-six.
อ้อลูกเล่นเกมอยู่ข้างบนผัวนั่งอั่นเบิ่งเครื่องตัดหญ้าอยู่ข้างหลัง อืม
Eight hundred and twenty quid.
มะระขี้นก
For four.
เก้าอี้ <laughs> กินข้าว กินมาลองกินซื้อมา หัวเขาแบบยังสดๆนะทุกคนเวลาเขาตัดเขาอันนี้อู้ยางเขาแบบ ยางออกเยอะยางเยอะมาก เพราะว่าเขายังสดนะคะอืม ราคาไม่แพงค่ะทุกคนตอนแรกนึกว่าจะแพงอุ๊
Get me money back on that.
อืม
Give us a kiss, darling.
อืม เข้ากันดีด้วยล่ะพี่น้อง กับซุปหน่อไม้ หวานหวานอืม พอพอพอเห็นบ่ หวานหวานเผ็ดเผ็ด ผู้ใดอยากลองที่ Tesco นะทุกคน Tesco Supermarket เขามีมาขาย มันก็เป็นหอมหัวใหญ่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ข้าวเหนียว ช่วงนี้ข้าวเหนียวขาดตลาด ไอ้ผัวไปซื้อข้าวเหนียวให้ได้มาห้ากิโลถุงสุดท้ายเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องการนำเข้านะคะ เรื่องการขนส่งของติดอยู่ไอ้นั่นพุ่นอยู่เขาอย่างเขาเอิ้นจุดตรวจสินค้านะคะ อืมทำข้าวคอยซุปหน่อไม้ส้มใส่ปลาทูน่าคั่วพริกสดใส่หอมๆผู้ใดมักขมเนาะมะระขี้นกกับซุปหน่อไม้ ไปแล้วจ้ะทุกคน ผู้ใดอยากลองถ้าผู้ใดยังบ่เคยลองนะทุกคน ไปซื้อมาลองนะจ๊ะอยู่ Tesco Supermarket หอมแดงแขก ที่เมืองไทยเขาเรียกหอมแขก อันนี้เขาเรียก pink pink onion นะคะ หอมแดงหอมหัวใหญ่ค่ะพี่น้อง หอมหัวใหญ่สีชมพูนะคะ ไปแล้วจ้ะทุกคน